ห้องเรียนเตรียมอนุบาล สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเฟิร์น วันนี้คุณครูเฟิร์นมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงและเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เฮ้ยทุกคน โอ้ วันนี้อากาศดีจัง ดอกไม้หอมจัง สีก็สวยสวย
โน่นดูนั่นสิ นกก็ร้องเพลง
วันนี้ดีจังเลย เรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกัน Hurrah hooray ตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน
ตบเท้ากัน
หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเรามาตบเท้ากัน ขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราขยิบตากัน หมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราหมุนรอบตัวกัน Hurrah hooray หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราส่งเสียงฮูราฮูเร่
ไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เต้นตามพี่ๆนกได้กันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้คุณครูมีภาระงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เป็นการเก็บคะแนนไปในตัวค่ะ ให้เด็กๆเต้นตามพี่นกนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายวิดีโอส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะได้เก็บคะแนนการเคลื่อนไหวและจังหวะของเด็กๆค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูเฟิร์นไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ